ลุ้นมากๆเลยนะครับผมพี่เพชรธนงเจอกับยูกินะครับคือพี่เพชรธนงเนี่ยก็ไม่เคยแพ้นักมวยญี่ปุ่นนะครับผมส่วนยูกิเนี่ยก็ไม่เคยแพ้นักมวยคนไทยนะเคยแต่ชนะนักมวยไทย ซึ่งจุดแข็งของพี่เพชรธนงนะคือเขาเนี่ยเป็นมวยจุกจิกนะครับแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยเขาเจอมวยขวานะครับเขาออกแข้งซ้ายเนี่ยมันจะเป็นซ้ายทางด่วนครับแต่วันนี้ด้วยความที่ยูกิเนี่ยเขาเป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะฮะทำให้แข้งซ้ายเนี่ยอาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพเท่ากับปกตินะครับผมที่ทั้งนั้นนะครับพี่เพชรธนงเนี่ยเขาก็แก้เกมได้เก่งมากๆนะครับด้วยความที่ว่าคนเดินเนี่ยมักจะเสียเปรียบคนตั้งรับเสมอนะครับผมถ้าตัวแปรทุกอย่างเท่ากันนะเพราะคนเดินเนี่ยลองคิดดูนะครับเราเดินไปพร้อมกับป้องกันตัวเนี่ยยากกว่าซะที่ว่าเราอยู่เฉยๆแล้วป้องกันตัวนะครับฉะนั้นเนี่ยพี่เพชรธนงเนี่ยเขาเลยได้เปรียบตรงนี้นะเข้ามาก็ดักแทงดักอะไรสวยทุกอย่างแต่ว่ายูกิเนี่ยเขามีพื้นเป็นเพียวคุชินนะครับซึ่งนักเพียวคุชินเนี่ยเวลาเขาต่อยกันเนี่ยระยะของเขาจะไม่เหมือนนักมวยไทยนะฮะคือระยะของเขาเนี่ยจะใกล้กันเลยเพราะเขาต่อยหน้าไม่ได้ แต่ว่าสามารถเตะและเข่าหน้าได้นะฮะฉะนั้นยูกิเนี่ยคือสังเกตได้ว่าเขาเนี่ยจะอยู่ใกล้เลยพอยูกิอยู่ใกล้เนี่ยทำให้ป้องกันตัวได้ยากขึ้นนะฮะฉะนั้นหมัดที่พี่เพชรธนงไปโดนเนี่ยคือตอนระยะอยู่ใกล้ๆเลยระหว่างที่เจอ calf kick นะ